โอ้ยมีตัวสีแดงมาด้วยอ่ะมันมาแล้วมันมาแล้วขอตังค์หน่อยขอตังค์โอ้ยมันหลุดมาแล้วทุกคนมันหลุดมาแล้ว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 มัน
ลงไปแล้ว
อุ้ยเฮ้ย
หลุดมาแล้วมันหลุดมาแล้วขอสี่เหรียญขอสี่เหรียญไม่มีเหรอ โอ้ต้องยอมใช่ไหมโอเคมา TV Swordman
ตังค์ไม่มีเลย
ไปยิงยิงยิง
หรือว่าเราควร จะแท็กทีมอวกาศหลัง
ไม่ยิงแล้วไม่ยิง
เพราะเป็นทางเดียว
มีสุ่มกาชาตรงนี้ด้วยคุณเหมียวเดฟครับกรุณาช่วยบูทดวงด้วยผมอยากได้ทีวีเดมอนไฟ
โอ้โห
3 2 1 Little Dragon คืออะไรอ่ะโอ้โห
มา
40% มา
ตุ่มบ้าง
เฮ้ยมันตัวสตันนะพี่
โอ้ ย
พี่ตัวนี้ตัวสตาร์ทไงตัวที่ผมได้เลยตัวนั้นเลย
ตัวนี้
อ่ะอีกรอบหนึ่ง อยากเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลยกับ ACK Game Topup Center ไม่ว่าจะเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail Roblox หรือว่าเกมอื่นๆก็มีให้เลือกเติมอย่างมากมาย สะดวกเติมไว ปลอดภัย 100% ต้องที่ ACK Game Topup Center อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะเราอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า TV Defense กลับมาอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาระยะหนึ่งนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็น map ที่ เราเนี่ยติดตามมาโดยตลอดแล้วได้ข่าวว่าผู้ทำ map เนี่ยตอนนี้กำลังแบบฮอตมากๆเลยเพราะว่า map นี้นะครับล่าสุดเนี่ยวันที่ถ่ายทำเนี่ยมีผู้เล่นประมาณใกล้จะ10 ล้านแล้วโอ้โหสุดยอดมากยังไงก็ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะครับซึ่งถ้าอยากรู้ว่า map นี้เป็นของใครนะฮะก็จากช่องเหมียวเดฟนะครับเหมียวเดฟเป็นคนสร้างนั่นเองนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามาเล่นของช่องนี้มาโดยตลอดนะฮะเหมือนเป็นนักรีวิวอีกทีนึงนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มา test คนเดียวเราไม่ได้มารีวิวคนเดียวเพราะว่าวันนี้เรา นำเหล่าบรรดาน้องๆในถั่วแปบ Family มากันด้วยนั่นเองนะครับเริ่มกันที่คนแรกเลยสวัสดีทางด้านของพี DopyBoi
สวัสดีครับผม
ต่อไปสวัสดีทางด้านของแจ็ค QuestionBirD
สวัสดีครับผม
แล้วก็ทางด้านของตั้ว Waygrit
สวัสดีจ้า
ต้องบอกเลยว่าทั้ง3คนเนี่ย ไม่เคยเล่นใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ไม่เคย
<coughs> โอเคปะแต่ต้องบอกเลยนะว่าจากครั้งที่แล้วที่เราทำคลิปไว้อะรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยหน้าล็อบบี้เกมเนี่ยโอ้โหดูกว้างขวางมากแล้วก็มีหลายโหมดเหลือเกินเนี่ย Mastery Summon อะไรอีกนะ Adventure โอ้โหมี trade ด้วยนะฮะเราต้องไปตรงไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะ Adventure นะถ้าเท่าที่คิดไว้อะโอ้มีอีเวนต์ต่างๆนานาโอ้
เยอะมากเลยน่าจะ
เยอะจริงเยอะจริง
Adventure ไหมโอ้ยคนเล่นเยอะนะ
น่าจะต้อง Adventure นะที่นี่ก็คิดว่าน่าจะ
Adventure อะ
Adventure แต่ว่าเราเคยเล่น อ๋อนี่มันเป็นผู้เล่นคนเดียวหรือเปล่าอ๋อนี่มันมียาก4คนผู้เล่นปกติ 4ปกติ4
เออ
เรายากเลยไหมพี่
เฮ้ยแต่ว่าจำได้ว่าเราเคยเล่นประมาณด่านแรกๆเลยอะน่าจะ Grassland มั้ง ไม่รู้ว่าถ้าเราไปข้ามด่านอย่างเงี้ยคนที่ยังไม่เคยเล่นจะเข้าได้ด้วยหรือเปล่า
ต้อง test ผมว่าน่าจะได้นะพี่เพราะมันขึ้นเหมือนเข้าได้หมดเลย
เขามีสุ่มกาชาด้วยอ่ะเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีระบบแบบ summon ก็มาอ๋อนี่ไงเรายังมีเครดิตเงินอยู่813 บาทนะฮะ ถ้าเรียก10ก็ใช้ 1,900 โอ้โห มีเติม Robux ด้วยอุ้ยคุณเหมียวเดียบคือเขาทำได้ดีมากเลยทุกอย่างเป็นระบบมากนะมีสุ่มอะไรก็ไม่รู้นะ ความชำนาญก็มาว่ะ
ตัวละครน่ารักมากเกมนี้โอ้โห
Tower เรามีตัวอะไรบ้างเนี่ยนี่ไงเรายังมีตัวที่เราเคยซื้ออยู่นะ TV Swordman TV Gunner TV Noob น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ทุกคนได้มาแล้วเราจะซื้
ผมมีแค่ตัวเดียว
อตัวละครยังไงอ่ะ
ต้องสุ่มอย่างเดียวไหมพี่ summon อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ถ้าอันเก่าอ่ะเราจำได้เวอร์ชั่นเก่าอ่ะแล้วมันจะมีซื้อตัวละครได้นะมันมีร้านค้าอยู่นะ
งั้นตรงไหนต้องทำ trade ได้ไหมพี่หรือเปล่า trade ขวานั่น
ถ้า trade นี่น่าจะเป็นการ trade ตัวละครหรือเปล่าแบบซื้อซ้ำเอากันเป็นว่าเราไปเล่นตั้งแต่อันแรกเลยแล้วกัน
อ่าได้เลยพี่
<laughs> เพราะว่าในนี้มีคนที่ยังไม่เคยเล่นทั้งนั้นเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่ามานี่เลยฮะ เอาปกติก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งยากเลยไปทุกคนมา
ไปครับลุย
ไปพร้อมแล้วครับ
มา
ยังเอายัง อุ้ยเกมจะเริ่มเร็วๆนี้ทุกคนมามันเริ่มตั้งตรงไหนอ่ะอ๋อนี่เรา
ตรงนี้พี่ประตู
ต้องกันฐานคือตรงนี้
นี่
เรามีตังเครดิตอยู่200นี่เราเอา
นี่
นี่ไปเลยครับ
น่ารักมากจังหวะนี้ตัวละครอัปเกรดได้ด้วย
อัปเกรดได้แล้วก็ TV Gunner TV Gunner วางข้างบนได้ไหมไม่ได้เอาวางตรงนี้
แล้ว แล้วเงินมาดูตรงไหนพี่
นี่
อ๋อนี่
เงินเรา
ฟัน
นี่ไงนี่ไงเออ เราได้เจอทีวีนูบอะ
ชีวิตไม่น่าจะมาจากการสุ่มกาชาแหละรอบเนี้ยเราคิดว่า
ทีวีนูบ
ใช่
เขาปรับใหม่อ่ะมันมีข้ามขึ้นนี่คืออะไรอ่ะ
หืม
มีข้างบนอ่ะข้ามขึ้นออฟออนอ่ะ
skip wave พี่ skip wave
อ๋อ <laughs> อ๋อแล้วแปลไทยแบบ
นี่ไง
<laughs> ตรงเกิน <laughs> ข้ามขึ้น
แปลโคตรตรง
สวีทอยเล็ต
เราก็งงอะไรคือข้ามขึ้นอ๋อมันเหมือนเป็นการแบบว่าเราอ่ะเป็นฝั่งทีวีเราต้องกันพวก Skibidi
ผมว่าตัวผมเก่งมากเลยโอ้โห
อุ้ยเราทุกคนวางแต่ต้นๆเหรอตัววางตรงไหนอ่ะ
วางตรงนี้เนี่ยวางตรงนี้
อย่าลืมนะ
ที่
นี่อุ้ยมันมีตัวใหม่มันมีตัวใหม่เข้ามา
ผม spawn คิวว่าผมจะเก็บแต้ม
เราอัปเกรดก่อน เราปล่อยเราวางไว้4ตัวอยู่ตอนเนี้ย รู้สึกว่าเขาปรับอะไรเยอะขึ้นอ่ะแบบรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดูแบบว่ามีความเป็นระบบมากขึ้นอ่ะทำดีนะเนี่ย
ใช่พี่ดูเกมดูดีมากเลยอ่ะโอ้โห
ไม่น่าเชื่อแบบเป็นฝีมือจากคนไทยนะ ภูมิใจ
จริงพี่
อัปเกรดก่อน
และบอสจะมาเว็บนี้ด้วยใช่ไหมเว็บ10ป่ะตอนนี้เว็บ9
อันนี้เว็บที่เท่าไหร่ละ
10นี่ไงพี่บอสต้องมาเว็บนี้แหละนี่ไง
เว็บ 10 อุ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
เร็วๆทุกคนจัดการเร็วๆเลือดเหลือเท่าไหร่
เฮ้ย มันมีขางอกด้วย
ไม่รู้
เอ้ยมัน
เหลือน้อยพี่เหลือน้อยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ย
เอ้ยเอาเรื่องหมดหรือยังอ้าวยังไม่หมด
เอ้ย
มีอีกยังมีอีก
น่าจะ20เวฟนะ น่าจะ20 wave คิดว่า
โอ้
อยากสุ่มกาชาเลยอะเราเป็นคนที่ชอบสุ่มกาชามากๆนะเพราะฉะนั้นหวังว่าคุณเหมียวเดฟนะครับจะกรุณาให้ผมได้ของ rare ของดีของตึงนะฮะ
<chuckles>
<laughs> เฮ้ย
ว่าแต่มีโค้ดไหมพี่
ไม่รู้ว่าเขา เนี่ยเฮ้ยแจ็ครู้ได้ยังไงอ่ะพี่กำลังจะพูดเลยกับคนดูว่า
<chuckles>
เนี่ยว่าแต่คุณเหมียวครับมีโค้ดไหมครับ <laughs>
ไอ้ผมก็อยากได้โค้ดเหมือนกัน <chuckles>
แจ็ครู้ได้ยังไง
ผมรู้ทางว่าผมก็อยากได้
เฮ้ยนี่ไงบอสมาอีกแล้วนี่บอสมาทุกคน
โอ้
เฮ้ยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วโห
ตัวเดิมเลย
หน้าเหมือนปิกาจูเลย
นี่ไงน่าจะถึง20 wave จริงด้วย แต่ map แบบนี้แต่เราบอกเลยว่าคุณเหมียวเดฟมาถูกทางแล้วนะ
ผมวางอะไรไม่ได้
map แบบนี้ขายได้จริงๆทำต่อไปพัฒนาต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้
ใช่
ยังไงก็อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าผมสุ่มกาชาขอให้ได้ แร่ๆนะฮะ <laughs> ที่อวยพรไม่ได้หวังผลอะไรเลยนะฮะคุณเหมียวเดฟนะฮะนะฮะ
อาจจะได้แค่เลยนะพี่ <chuckles>
<laughs> เอ้ยแล้วตอนนี้นะมันกำลังจะมีอีกตัวหนึ่งครับโผล่มานะมาแล้วตัวนี้โผล่มาแล้วเนี่ย
ได้เข้าไป เอ้า
เอาตัวนี้มันไม่ตายอะทุกคน
นู่น
เอ้า
เนี่ยมันเดินมาแล้วเนี่ย
ไหนพี่ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น
<laughs> พี่เอง <laughs> โอ้แจ็คไม่เล่นตามพี่เลยปะโถ
ผมไม่เห็น อ๋อนึกว่าจริงๆนึกว่าบั๊ก <chuckles>
wave ที่20มาแล้วมาแล้ว
ไหนดูซิบอสตัวไหน
บอสมายังบอสมายัง
ไหนที่บอสโผล่ยัง
อ้าวไม่เห็นไม่เอาเอานี่ไงมาแล้วโอ้มี2 ตัว2 ตัว
นี่มาแล้วสองตัวอุ้ย ชิวๆเลยพี่โอ้โหง่ายๆเลยเรามีสี่คน
ดู โหดู
เอเอ
เฮ้ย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 เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
<chuckles> เอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค
เฮ้ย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 เอ้ย
อ่ะเอ้ยชนะเย
โอเค
เรียบร้อย
้กลับไปล็อบบี้ มาทุกคนก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็หลังจากที่เล่นไปเมื่อสักครู่นี้เราอยากรู้สึกว่าอยากมา summon นะฮะโอ้โห เนี่ยเหรอที่ summon เอาเรื่องนะ
เท่มาก
อัญเชิญด้วยนะ
อุ้ย
ผมได้กินเค็มแปลกๆอะพี่
ไหน ลองหน่อย
เอ้ยลองเลยอะครั้งละ200และ
เอ้ย
ขอลองลิ้มรส
ขอไททันคาเมล่าทีวีขออะไรที่เป็น
ต้องลองหน่อยนะ
0.1% เนี่ยแหละสีทองทองเนี่ย มาฮะ
ทีวีเลเซอร์
เราสุ่มได้ทั้งหมด 5ครั้งนะฮะไปเริ่มเลยรอบที่ 1
เฮ้ย ซามูไรทีวี
โอ๊ยได้ทีวีโจ๊กเกอร์อะไรไหมอะขอดูก่อน เฮ้ยทีวีโจ๊กเกอร์ได้ rare จริง
เฮ้ยโจ๊กเกอร์
ใช่
เฮ้ย
พี่ได้ rare ทีวีโจ๊กเกอร์ 1.5%
เฮ้ย แน่
เอ้ย
เฮ้ยเอาอ่ะขอบคุณนะครับคุณเหมียวเดฟคุณเหมียวเดฟคือใจดีที่สุดเลย <laughs> ขอต่ออีกรอบนึง
ผมมาพี่
อุ้ยได้ซามูไรทีวีอะ rare ปะซามูไรทีวีคือไหนอะ
ก็ 9
อ๋อ 9%
ได้
9% ใช่
ได้เหมือนกันเลย
ต่อ ได้โอ้โหทีวีซอสแมนเอามาทำไมก่อน อะไรทีโอ้ยทีวีโจ๊กเกอร์อีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เกิ
อุ้ย
น
แล้วพี่แล้วซ้ำกันแล้วเอามาทำอะไรได้ไหมพี่
รอบสุดท้าย อ๋อแล้วซามูไรทีวีมาอีกเลยอะ เฮ้ยอย่าพิเศษให้น้องๆแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
มันมี mastery อ่ะมันเหมือนประมาณว่าเราต้องเอาตัวละครมานี้ปะ เนี่ยขอ
รวมกันเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ <laughs> มันมีคำว่าสุ่มด้วยอ่ะไอตรง mastery ความชำนาญธาตุอะขอลองดูเลยแล้วกัน
อาจจะเป็นพลังพิเศษ
มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะหรือว่าไอ้เพชรแดงนี่พี่ไม่พออะอ๋อมันต้องเสีย Robux นี่ว่าทุกคน
อุ้ย
ตายแล้ว มีใครได้อะไรบ้างนะ <laughs>
หมูได้แดนทีวีเกิล
อ๋องั้นเอ้ยเราจัดก่อนไหมเราจัดก่อนไหมรอบเนี้ย นี่ไงมาเอามาใส่สล็อตก่อนน้องๆ เอาไปเลยทีวีนุ๊กเอาออกไปก่อนเลย
ใส่พี่เรียบร้อย
ไม่ได้ใช้ละ
พี่ตัวมันเก่งนะพี่
ทีซามูไรทีวีทีวีโจ๊กเกอร์ อ่ะก็ต้องเอามาอยู่ดีว่าทีวีนุ๊กอะมันประเภทเดียวกัน ปะทุกคนพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมพี่
ลองไปเล่นแบบไอ้นี้ไหมอะ
ยากเลยพี่ผมว่า
อ๋อ map อันนี้ไงคริสตัลที่เราจะทำไปอัปเกรดได้มันต้องเล่นจากอันนี้ไง endless mode โอ้โหโหมด้ไม่จำกัดว่ะ
โอ หมดละสิ้นสุดเลยทีนี้
ใช่ จะเล่นจริงเหรอ อ่ะเล่น
พี่ไหวหรือเปล่า
พี่คิดว่าพวกเราอะมีสมองอันฉลาดทั้งสี่สมองเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแล้วแหละ
ถูก
<chuckles>
เออ
จริงพี่เอา hard เลยไหม
มันมีปกติกับปกติปะ
ไม่มีมินิมอล
เอายังปะเริ่มเลยนะ
มาพี่ไปลุย
มาแล้วอุ้ยว้าวอุ้ยแล้วเริ่มตรง
อุ้ย
อืม
ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนทุกคนดูดิ
ตรงนี้พี่แต่พี่ต้องปั๊บสองจุดเหรอมีต้องปั๊บสองจุดเหรอ
มี 2จุดเหรอ
เฮ้ยมีสองจุดพี่
โอเค
แย่แล้วโอเค
ต้องแบ่งกันสองทีมเลย
งั้
แบ่งกันเลย
นใครอยู่กับเราตัวเหรอ
ผมอยู่นี่
ใช่
มาเฮ้ยเราอยากลองเอาซามูไรมาลองวางไว้ดูก่อน
<chuckles>
เอาหลุดหลุดพี่
อ้าวเฮ้ยมีหลุดมีหลุด
ถามว่า
อ้าว
กันเนอร์นี่ไงจิ้วจิ้ว จิ้ว จิ้วยิงเอ้ยเกือบไป
เออได้อยู่ โอ้ยมีตัวสีแดงมาด้วยอ่ะ โอ้ยมันวิ่งมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมันวิ่ง
ไอ้สีแดงมาจะรอดไหมนะ
โอ๊ยมันเร็วมากเลย
ไอพี่ผม
ไอ้ตัวนี้ไปแล้วพี่มันไปแล้ว
ทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้วขอตังค์หน่อยขอตังค์โอ้ยมันหลุดมาแล้วทุกคนมันหลุดมาแล้ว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 ขอสี่เหรียญขอสี่เหรียญไม่มีเหรอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ต้องยอมใช่ไหมโอเคมา ทีวีตอดแมน
ตังค์ไม่มีเลย
ไปยิงยิงยิง
หรือว่าเราควร จะแพ็คเอาวากาหมดไหม
ไม่ยิงแล้วยิง
เพราะมันทางเดียว
อุ้ยเรา
เตะปุ๊บต่อยตั้งต่อยนี่
เอ้ยเอ้ย โอ้ยใจหายใจไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้
แย่แล้วพี่มันมาไกลแล้วพี่มันมาไกลมากแย่แล้ว
โอ้ยมาแล้วว่า โอ้ยมันหลุดอีกแล้วขยันหลุดเหลือเกิน
ยิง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 
ยิง เร็วเร็วเร็ว
ยิงแล้ว
มันหลุด
<laughs> โอ้ยมันมีตัวหนึ่งที่หลุดมาตรงนี้เร็ว
ไหน
ทีวีซอดแม่ตี
แต่ว่า เราควรจะเอามากันตรงนี้ให้หมดไหมผมว่ามันเป็นทางเดียวเลยจริงๆ
โอ้ย
โอ้โหโล่ง
แล้ว
ขอลองดูหน่อยโจ๊กเกอร์เป็นไงเฮ้ยเท่ว่ะโจ๊กเกอร์เอาว่ะอุ้ยน่ารักนะ ต้องเล่นหัวมุมว่ะทุกคน ไม่งั้นไม่รอดอ่ะ
ใช่ใช่ มาตัวฟาร์มเงินเพิ่มมันไม่ไหว
เอ้ยแจ็คมีตัวฟาร์มเงินเหรออุ้ยดีอ่ะเฮ้ยพี่สุ่ม
ชึบ ใช่แล้วผมได้มา
ไม่ได้อ่ะเนี่ยเหรออุ้ยน่ารัก <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ได้ตัวเต้นทีวีเกิลเดน
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอ้ย มีไททันคนนี้ของจริงไททันของจริงของแรงมาก
อุ้ยใครได้มาอันเนี้ย ของใครอะ
<laughs>
ของ
โอ้ย
ตัวไหนพี่ผม
เนี่ยไททัน
พี่ได้มา
พี่
เฮ
ตัวผมเอ้ง
ย
อย่างแรง
แลปะ
พี่เขาดูดีอ่ะพี่
แลอ๋อพี่ก็ได้ตัวแลเหรอ เลด
อุ๊ย
เอาเรื่อง
เฮ้ยบอสพี่บอสเกิดบอสเกิด
บอสมาแล้วเหรอโอ้บอสมาแล้ว
เกิดแล้ว แย่แล้ว
ลวดบอสเยอะมากเลยอะตอนเนี้ย
เราควร
ยังไงฮะยังไงฮะ
ขายของ เป็นของก่อนไหม
ยังไง โจ๊กเกอร์ทำงานปรับ ปรับโอ้โหเกโอ้โหฉันคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยฉันได้เกมมาเนี่ยเฮ้ย
โอ้โฮ
แย่ละแย่ละ
ขอวางหน่อย ขอวางดาบหน่อย
เร็วเร็วเร็ววาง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 โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
<chuckles> วางหน่อย ไม่รอด ไม่น่ารอด
เฮ้ยนิดเดียวเองโอ
โอ้โฮ ตาม
นี่ไง
้ย
เออ
ขายมาวางให้เรียบร้อย
โหถ้าเจอบอสแบบเมื่อกี้ก็ไม่น่า work นะเนี่ย
โอ้โห
มาอีกแล้วเหรอ บอสมาอีกแล้ว ขอ
ไม่ทำไมฝั่งพี่มันดูสู้ชีวิตจังเลย
<laughs>
<chuckles>
ตัววางแผนวางยังไงตัว
แต่ตอนนี้
พี่ลอง
มันหลุดมาแล้วเราจะเอาไงตอนนี้
โอ้โฮ ไม่ตาย
ได้อยู่ ได้อยู่เราว่ามันได้อยู่เนี่ย
อยู่
โอ๊ย
มันมาหัด
น่าจะไหวเหลือเท่าไหร่อ่ะ
โอ๊ย
เหลือ
ได้อยู่ชิวๆเลยอย่างนี้ไปต่อเนื่อง
เออได้อยู่ได้อยู่ อะไรละมันกี่ wave ก็ไม่รู้เนาะแต่ตอนนี้ก็ไปไกลแล้วนะมาโจ๊กเกอร์ อัปเกรด เอออุ้ยเนี่ยตัวซีซีชอบมากเลยอะอยากได้อะ โจ๊กเกอร์
เป็นตัวที่
โจ๊กเกอร์โชว์เขาหน่อยลูก
ไม่ตัวนี้ตัวถูกสุดเลยพี่ตัวนี้
โจ๊กเกอร์เอ๊ย
มัน
ตบเลย
โจ๊กเกอร์โห
ได้อยู่ได้จะได้ตัวนี้ชิวๆ
มาโจ๊กเกอร์โจ๊ก
โอเค
โจ๊กเกอร์ทำงานหน่อย
เกอร์
เออ <chuckles>
โจ๊กเกอร์กว่าจะทำงานมันตายไปแล้วเรียบร้อย พี่อัพทุกอย่างให้เป็นเลเวล2ก่อนอัปเกรดก่อนจ้ามาเวลาอัปเกรดข้างหน้านู้นก่อนมาโจ๊กเกอร์ทำงานลูกโจ๊กเกอร์ทำงาน
สตัน อ่ะ
อ้าวว่าโจ๊กไม่ได้ทำงานแล้วไอ้ตัวนี้อยู่ตรงเนี้ย
<chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โกรธกันไม่โกรธกัน โหอัปเกรดโจ๊กเกอร์อันนี้600เลยเหรอแพงเกิน แต่มันน่า
อัปเกรดตัวนี้ให้
จะตึงนะถ้าอัปเกรดราคาขนาดนั้นนะ
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ทำงานโจ๊กเกอร์ทำงานมามีซีนบ้าง
เอาแล้วจะไปโจ๊กเกอร์
จะแทงก็จะแทงก็จะอะไรแต่มันก็แรงอยู่นะ
เอ๊ย
มันก็แรงอยู่
ได้อยู่
อุ้ยได้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
ได้เวลาอัปเกรด ว้าวอุ้ยระยะโจ๊กเกอร์ไกลขึ้นละ เฮ้ยใช้ปืนว่ะเอ๊ะตอนแรกมันใช้ปืนหรือมันใช้มีดวะ อ๋อรอบ
เป็น
นี่
แรกมันใช้มีดแล้วนี่มันใช้ปืนแล้วนี่ไง
มีด
มันเป็นเปลี่ยนเป็นระยะไกลละ
อืม ผมเอาเกรดตันหมดละ
ผมมีตัวเซอร์ไพรส์พี่
อะไรเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะน่ารัก
วิ
อือฮึ
อ่ะไอ้ใครอ่ะ
ตัวอะไรเหรอ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ เนี่ย
ตัวไหนพี่
ทีวีอังเปาพี่ผมวางเอง
อ๋อ อะไรอ่ะข้างนอกเขามีอะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ยเกินไปอ่ะ
อุ้ยบาซูก้าเท่จัง
หือ
พี่ได้ตอนไหนวะ
เฮ้ย
ดวงเขาดีเกินไปแล้ว
อย่างเท่เลย
พี่
<chuckles>
ได้อยู่นะเฮ้ยเราก็น่าจะชนะแล้วแหละ มีกี่ wave ก็ไม่รู้โอ้อะไรวะเนี่ย surfboard โอ้โห
โอ้โฮ
ฮะเร็วขึ้นมันมาเร็วมันมาเร็ว
โอ้ โหบอสเริ่มเยอะแล้วอะ มีกี่ wave ก็ไม่รู้โห surfboard มาอีกแล้ว
ไอ้นี้ไม่น่ามีจำกัดที่เพราะเอเมันไม่จำกัดอ่ะ น่าจะมีเรื่อยๆเลยพี่จนกว่าเราจะตายเลย
พวกน้องโชคดีได้ตัวฟาร์มเงินด้วยอ่ะได้เปรียบเลยอ่ะอ้าว โต้งคุงบักอีกแล้ว ทุกคนครับก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะปรากฏว่าเกมมันเด้งนะฮะซึ่งผมก็ไม่สามารถเข้ามาเล่นในโหมดอันนี้ต่อได้นะครับเลยตอนนี้ก็เลยส่งไปทางด้านของน้องแจ็คแล้วก็พีแล้วก็ตัวแทน <laughs> เป็นไงบ้างแจ็ครายงานสถานการณ์หน่อยตอนนี้
ตอนนี้สถานการณ์ยังปลอดภัยดีครับพี่ตอนนี้เราอยู่ที่เวฟอยู่ที่30แล้วครับตอนนี้
โอ้
มีตัวฉลามมาด้วยพี่ตอนนี้ นี่ทีมโคตรสุดทีมตอนนี้ที่เราก็ไม่น่าจะแพ้ง่ายๆพี่น่าจะแบบหรือได้ยันพันเวฟ
แต่ก็ดีเนาะการที่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนหลุดอ่ะก็คือตัวละครที่เพื่อนวางไว้ยังอยู่ถือว่าแบบ ทำได้ดีอ่ะ
ใช่ใช่มันช่วยได้เยอะเลยพี่อย่างนี้ไม่งั้นถ้าหลุดไปบนนี้น่าจะแย่
เดี๋ยวประมาณจบเว็บนี้ก็พอละมั้งเพราะว่าไม่ถึงว่ากลัวมันจะนานเกินไปในการถ่ายคลิป
ใช่พี่เพราะแบบไอ้โหมดนี้มันไม่สิ้นสุดเลยพี่มันยาวเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่จบเวฟ
จบแล้ว
เย่
อ๋อเดี๋ยวก่อนเพิ่งรู้ว่ามันมีสุ่มกาชาตรงนี้ด้วยยูเลสพ็อกเก็ตเนี่ย
ใช่เลย
อ่องเปาก็ว่าแล้วทำไมเพียวมาจากไหนโอเคพี่รู้แล้วมีวาเลนไทน์ด้วย
1% เลยเหรอพี่คุณของคุณพีได้โอ้โห
เฮ้ยโชคดีไงพี่
ก่ อนเราจะจบคลิปนะทุกคนเราก็ต้องเอาบ้างพี่คิดว่าน้องจะได้คนเดียวงั้นเหรอ
เฮ้ย
คุณเหมียวเดฟครับ กรุณาช่วยบูทดวงด้วยผมอยากได้ทีวีเดมอนไฟ
โอ้โห
3 2 1 Little Dragon คืออะไรอ่ะโอ้โห
มา
40% ไม่
เฮ้ยมันตัวสตันนะพี่
โอ้ย
พี่ตัว
ตัวดี
สตาร์ทไงตัวที่ผมได้เลยตัวนั้นเลย
อ่ะอีกรอบหนึ่ง Little D ก็ จ้ะ
เกลือ
เกลือโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างส่วนตัวนะเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากที่คุณเหมียวเดฟพัฒนา map นี้ไปได้ไกลมากๆนะฮะแล้วก็ชอบระบบหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ map ของคุณเหมียวเดฟเนี่ยแบบโหเรียกว่าไปไกลแล้วอะ ก็พัฒนากันต่อไปนะครับแล้วก็ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมผมขอให้เพิ่มดวงผมบ้างนะดูดิคนอื่นเขาได้ดีแต่ผมไม่ได้เลยผมเกลือคุณเหมียวเดฟ แล้วก็ <laughs> ผมอยากได้โค้ดด้วยฮะ <laughs> ถ้าดูถึงตรงนี้ก็รบกวนอยากได้โค้ดด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ได้ครับ
บายบายครับผม
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้